พามาชมเลยค่ะ วันนี้อัปเดตสต็อกนิดนึงเนาะสำหรับรถตู้ ท่านใดที่อยากได้หรือสนใจค่ะ อยากได้รถตู้ที่แต่ง VIP ไปแล้วนำไปใช้งานเลย คันนี้เลยค่ะเพิ่งเข้าใหม่นะ ปีน้อยไมล์น้อยแน่นอนค่ะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ เดี๋ยวเรามาชมกันทีละคันเนาะวันณตอนนี้ยังมีอัปเดตอยู่ 2 คันค่ะ จริงๆมีอยู่หลายคันเลย แต่ว่า 2 คันนี้พิเศษเพราะว่าเป็นรถปลดประจำการหน่วยงานเนาะสภาพกริบมากเลย เดี๋ยวเรามาชมกันรอบคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นหน้ายาวค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะ เป็นปี 20 แล้วเป็นรถปลดประจำการหน่วยงานแล้วทั้งคู่ทั้ง 2 คันเลยนะ แต่ง VIP แล้วทั้งคู่เลย แต่ว่าฟังก์ชันทั้ง 2 คันไม่เหมือนกัน วันนี้นำมาโชว์รวมกันเลยค่ะว่า ที่ลูกค้าอยากได้หรือสนใจคันไหนปรึกษาได้เลยนะ แต่งไม่เหมือนกันแต่ราคาดีแน่นอนค่ะ ออปชันแน่น ๆ เลย มาคันแรกก่อนเลยเป็นคันนี้แล้วกันเนาะคันนี้ค่ะเป็นรถตู้แต่ง VIP แล้วเช่นกัน ภายในดีไซน์นะ บอกเลยว่าคันนี้ดีไซน์ดี ออปชันครบ ไมล์น้อย ไมล์ที่ 30,000 กว่าเท่านั้นเองค่ะ มาชมกันว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง อันนี้ยังไม่สตาร์ท อันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วทั้งคู่นะคะสำหรับคันนี้เลย คันนี้ก็แต่ง VIP มาเนาะสำหรับภายในเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเบาะกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยแนะนำเกี่ยวกับออปชันต่างๆ ตัวเบาะค่ะ การตกแต่ง VIP ทำเบาะก่อนนะ คันนี้ตกแต่งก็คือเบาะ 3 แถวหลัง 3 ตรงกลาง 3 ด้านหน้า 3 เป็น 9 ที่นั่ง ฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ นั่งสบายแน่นอน มีที่วางแขนแบ่งเป็นโซนๆเรียบร้อย อันนี้คือนั่งสะดวกสบายเลยว่าพอรถคันนี้เป็นรถปลดประจำการหน่วยงานเนาะ แต่พิเศษคืออะไร เดี๋ยวส้มโอพาชมนะคะ มีเพิ่มเติมด้วยนะคันนี้ บอกแล้วค่ะว่าพิเศษจริงอะไรจริงแอบไปเปิดไฟสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดไฟให้ชมนะว่าคันนี้ตกแต่งพิเศษมากๆเลยอ่ะใครได้ไปคุ้มมากเลย อันนี้เป็นรถปลดประจำการหน่วยงาน อันนี้present อีกรอบนึงเนาะอันนี้พอเปิดไฟแล้วเห็นชัดมากเลย แอบเปิดไฟให้ดูค่ะว่า เนี่ยแหละ ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์คือตกแต่งไฟ Ambient Light มาแล้วเรียบร้อยเลยนะ อันนี้คือครบยันแถวหน้าเลย แอร์มาค่ะ แอร์พร้อม ไฟพร้อม ปรับระดับไฟได้อีกต่างหาก ไม่ใช่ว่าเปิดเต็มแล้วเปิดเป็นบางช่วง สร้างบรรยากาศในห้องผู้โดยสาร รถคันนี้นะเหมาะและตอบโจทย์มากเลย รับนักท่องเที่ยวสัมมนา เพราะคันนี้เป็นรถปลดประจำการหน่วยงาน ฟังก์ชันมาครบ ไม่ได้มีแค่นี้ บอกว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็คือไฟที่ตกแต่งแอร์แล้ว กล้องมองหลังก็มีค่ะ กล้องบันทึกหน้าก็มีหน้าจอนะ เชื่อมต่อเลย อันคือถ่ายแบบห้องโดยสารด้านหน้านะทำเบาะ VIP มาแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอค่ะเป็นตัว Alpha Acoustic ก็คือหน้าจอที่สามารถ touch screen ได้เชื่อมต่อได้ อันนี้เพิ่มเติมมา รถคันนี้บอกเลยค่ะว่าใครได้ไปคุ้มค่ามากเลยนะสำหรับคันนี้ น่าจะยังไม่เฉลยราคาใช่ไหม ราคาอยู่ที่ 1,179,000 บาท แต่ได้ออปชั่นไปไมล์น้อย ปี 20 ตัวใหม่นะ สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้อีกต่างหาก แล้วได้ VIP ไปครบขนาดนี้ค่ะ รถปลดประจำการหน่วยงานไมล์อยู่แค่ 30,000 กว่าเท่านั้นเองราคาดีมากเลยนะ 1,179,000 บาท สนใจทักหาส้มโอได้เลยนะคะ